สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูแดงก็จะมาสอนวิธีให้นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองนะคะ เข้าไปกรอกข้อมูลของการเยี่ยมบ้าน และเพื่อความถูกต้องนะคะ เพราะว่าในส่วนของข้อมูลนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคนนะคะ ซึ่งถ้าผู้ปกครองเป็นคนกรอกข้อมูลเองนี้จะถูกต้องมากกว่าคุณครูนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ app Dschool นะคะ แล้วก็ ตรงนี้อะค่ะพอเข้าไป app Dschool กด app Dschool แล้วเนี่ยของนักเรียนก็กดคำว่านักเรียนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมัน ของนักเรียนมันจะขึ้นให้ใส่รหัสนะคะ แต่ของคุณครูแดงของคุณครูก็จะใส่เป็นของคุณครูนะคะ กดแล้วก็ใส่รหัสไปนะคะพอใส่รหัสแล้วนะคะ ตรงข้างบนเนี่ยค่ะถ้าเป็นรูปสีๆนะคะ สีแดงสีต่างๆเนี่ยนะคะสีเหลืองสีส้มนะคะ เราก็ นะคะเราก็มาดูตรงนี้ค่ะนะคะ เห็นเป็นรูปบ้านนะคะ เป็นรูปบ้านสีน้ำตาลเนี่ยนะคะสีน้ำตาลเข้มเนี่ยเราก็กดเข้าไปนะคะ ซึ่งตรงรูปบ้านมันจะเขียนว่าเยี่ยมบ้านสพทนะคะ พอเยี่ยมบ้านสพทเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเขียนภาษาไทยว่าบันทึกเยี่ยมบ้านกดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยของแต่ละคนจะเป็นชื่อของคนใดคนนั้นนะคะของแต่ละคนเลยแต่ของคุณครูจะมีของนักเรียนทุกคนนะคะ อย่างเช่นของเกษมศักดิ์คุณแดงขออนุญาตกดของเกษมศักดิ์ดูก่อนนะคะ อย่างเช่นของเกษมศักดิ์นี่นะคะ ก็จะมีชื่อของเกษมศักดิ์เสร็จแล้วให้ใส่ชื่อเล่นลงไปนะคะ ใส่ชื่อเล่นลงไป ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองลงไปนะคะ อันส่วนสถานการณ์การเยี่ยมบ้านจากคุณครูแดงให้จะเป็นคนติ๊กเองนะคะ ถ้าเยี่ยมแล้วคุณครูจะติ๊กว่าเยี่ยมแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่คุณครูติ๊กนะคะไม่ต้องทำผู้ปกครองไม่ต้องทำอะไร ทีนี้มาดูตรงข้อหัวข้อว่าบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะ มันก็จะเป็นข้อที่1คือบ้านที่อาศัยนะคะ บ้านที่อาศัยมันจะมีหลากหลายนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองติ๊กส่วนในบ้านว่าเป็นบ้านของตนเอง หรือว่าเป็นบ้านเช่า หรือว่าอาศัยอยู่กับผู้อื่น เป็นบ้านของญาติ เป็นหอพักอาศัยอยู่กับใครนะคะ ก็โปรดระบุ หรือว่าอื่นๆ ก็ติ๊กคำว่าอื่นๆ แล้วพิมพ์เพิ่มเติมว่า เป็นบ้านอะไรนะคะ เป็นบ้านของญาติ เป็นบ้านของ เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีเป็นแบบอาศัยเขาอยู่อะไรเงี้ย ก็สามารถติ๊กอื่นๆได้แล้วเขียนเพิ่มเติมลงไปนะคะ ส่วนระยะทางนะคะ ระยะทางระหว่างบ้านเราก็จะประมาณเอานะคะ ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะคะ ข้อ3เป็นการเดินทางของนักเรียนไปโรงเรียนนะคะ ก็จะมีหลากหลายตั้งแต่ผู้ปกครองไปส่งเดินทางมาเอง รถโรงเรียน รถประจำทาง รถยนต์ส่วนตัว รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ หรือเดินหรืออื่นๆนะคะ ให้ติ๊กถูกในความเป็นจริงนะคะ ส่วนสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยนะคะ สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยก็ 4.1 เนี่ยสภาพตัวบ้านนะคะ ดีพอใช้ก็สามารถติ๊กถูกได้เลยนะคะ ความสะอาดเป็นยังไงก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ การสถาน 4.3 เป็นสาธารณูปโภคนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้ามีไม่มีก็ติ๊กไปน้ำมีไม่มีห้องสุขามีไม่มีนะคะ อันนี้ก็สามารถ ติ๊กถูกได้ ส่วนข้อ 4.4 นะคะ ถ้าเขาบอกว่าโปรดระบุสภาพแวดล้อมรอบที่อยู่อาศัย เช่น ใกล้แหล่งมั่วสุม ใกล้สถานบันเทิง ชุมชนแออัดเป็นต้นนะคะ ถ้าไม่มีก็ขีด ติ๊กแบบว่าตัวนี้ไปนะคะ ตัวเนี้ยอย่างเงี้ยนะคะไป ข้อมูลของครอบครัวนะคะ ข้อมูลของครอบครัวเนี่ยข้อที่1คือสมาชิกครอบครัวนักเรียน หมายถึง สมาชิกที่อยู่ในบ้านเดียวกันเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจำเป็นเป็นพ่อแม่ บางครอบครัวอาจจะอยู่ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย <laughs> อ๋อไม่ใช่สิ บางครอบครัวอาจจะอยู่ตายาย พ่อแม่ แล้วก็มีหลาน มีลูกคนอื่น เป็นครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้คือหรืออาจจะมีแค่4คน พ่อแม่ลูก หรืออาจจะมีแค่2คนนะคะ แม่ลูกเงี้ย หรือว่ามีพ่อลูกเงี้ย ก็ระบุไปจำนวนครอบครัวนักเรียนนะคะ แล้วก็ระบุด้วยว่าเป็นชายกี่คน เป็นหญิงกี่คนนะคะ ข้อที่2 พี่น้องที่เกิดจากบิดาเดียวกันนะคะ หมายความว่าคือบิดามารดาเดียวกันนะคะ ทั้งหมดกี่คน เป็นชายกี่คน เป็นหญิงกี่คนนะคะ ข้อที่3 พี่น้องที่เกิดจากต่างบิดามารดา บางคนอาจจะ เกิดจาก ต่างบิดากัน ต่างมารดากันนะคะ ก็ให้ระบุนะคะว่า กี่คนนะ เป็นชายกี่คน เป็นหญิงกี่คน รวมแล้วกี่คนนะคะ กรณีที่ ครอบครัวที่ผู้ต้องการการช่วยเหลือในกรณีพิเศษก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมตรงนี้ในความต้องการที่จะให้คุณครูช่วยเหลือนะคะ ข้อที่4 ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็ติ๊กลงไปได้เลยตั้งรักใคร่ขัดแย้ง พอทะเลาะกันบ่อยห่างเหิน ขัดแย้งทำร้ายบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออื่นๆสามารถระบุลงไปได้ตรงนี้นะคะ ต่อไปเป็น 4.1 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับสมาชิกในครอบครัว อย่างเช่น บิดานะ ก็จะมีคำว่าสนิทสนมเฉย ห่างเหิน ขัดแย้ง สามารถติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ ตามความเป็นจริงนะคะ คุณครูขอให้เป็นความจริงนะคะ ข้อมูลเหล่านี้มันจะเป็นความลับระหว่างคุณครูกับ สมาชิกกับครอบครัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้คุณครูจะต้องนำไปวิเคราะห์เพื่อสามารถที่จะช่วยเหลือนะคะ ช่วยพัฒนา นักเรียนทุกคนให้มีพัฒนาการและมีความสุข นะคะ ได้แล้วก็คือถ้าหากว่านักเรียนมีปัญหาคุณครูจะช่วยเหลือนะคะ แต่ถ้านักเรียน ไม่มีปัญหาคุณครูก็สามารถที่จะพัฒนาด้านอื่นๆของเขาไปได้นะคะ จากการดูข้อมูลตรงนี้นะคะ ข้อ 4.2 จะมีเวลาอยู่ร่วมกันกี่ชั่วโมงนะคะ หมายถึงว่าครอบครัวมีเวลาอยู่ร่วมกันไหม ตอนเย็นเนี่ยตั้งแต่เลิกเรียนมาเนี่ยนะคะ น้องอยู่กับใคร มีเวลา อยู่ด้วยกันกี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ 4.3 คือภาระงานความรับผิดชอบของนักเรียนที่มีต่อครอบครัว บางคนก็ คุณลูกก็อาจจะช่วยล้างจานช่วย เลี้ยงน้องที่อะไรเงี้ยสามารถพิมพ์เพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะ กิจกรรมยามว่างหรืองานอดิเรกนะคะอาจจะเป็นเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยปลูกต้นไม้เล่นกับเพื่อนก็สามารถเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะ เล่นหยุดกีฬาอะไรเงี้ยนะคะ 4.5 กรณีที่ผู้ปกครองไม่อยู่บ้านนะฝากเด็กนักเรียนอยู่บ้านกับใคร บางทีเนี่ยคือ สำหรับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไม่เป็นไรนะคะคุณแม่คุณพ่อตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะว่าถ้าบางคนที่เคยไปเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยปล่อยลูกทิ้งไว้คนเดียวเงี้ยแต่ว่าบางคนก็เริ่มฝึกให้น้องเขาอยู่คนเดียวก็เขียนได้นะคะว่าอยู่คนเดียว <chuckles> ก็มีเพราะว่าเราโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะลูกเราโตแล้วอยู่ม.1 แล้วอะไรเงี้ย5นะข้อ5รายได้ของครอบครัวนะคะอันนี้ก็คุณครูขอรายได้เฉลี่ยของครอบครัวนะคะทางครอบครัวหมายถึงว่าไม่ใช่แค่พ่อแม่หรือว่าแม่อย่างเดียวครอบครัวหมายถึงคนที่อาศัยอยู่ในครอบครัวทั้งหมดที่ อยู่ร่วมกันในบ้านหลังเดียวกันนะคะ นักเรียนได้รับค่าใช้จ่ายจากใครจากคุณพ่อจากคุณแม่จากคุณตาจากคุณยายจากคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณน้าคุณอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ หรือญาติพี่น้องอะไรเงี้ยก็เขียนตรงรายละเอียดตรงนี้นะคะสำหรับนักเรียนอันนี้นักเรียนทำงานหารายได้พิเศษอาชีพอะไรเงี้ยมันเขาพูดถึงนักเรียนระดับโตนะคะสำหรับของเราโดยส่วนมากก็จะยังไม่มีเนาะ ต่อมารายได้ในรายได้เนี่ยค่ะอันนี้รายได้ก็เป็นนักเรียนของม.4 ม.5 ม.6 เงี้ยที่บางคนเขาไปหารายได้พิเศษเนาะทีนี้เรามาดูนักเรียนอันนี้คือเราต้องกรอกแล้วนะนักเรียนได้เงินมาโรงเรียนวันละกี่บาทนะคะอันนี้ต้องกรอกนะคะ ต่อไปพฤติกรรมความเสี่ยงตอบได้มากกว่า1นะคะข้อที่1 6.1 นะคะสุขภาพก็มีร่างกายไม่แข็งแรงอะไรความเสี่ยงสามารถกรอกได้มากกว่า1ติ๊กได้มากกว่า1นะคะ 6.2 สวัสดิการและความปลอดภัยตอบได้มากกว่า1นะคะ อ่านยังช้าๆก็ได้แล้วค่อยติ๊กไปนะคะ 6.3 ระยะระหว่างบ้านไปโรงเรียนระยะทางระหว่างบ้านไปโรงเรียนกี่กิโลอันนี้ก็ตอบให้หน่อยนะคะใช้เวลาประมาณกี่นาทีอย่างเงี้ยค่ะ 6.4 การเดินทางของนักเรียนตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ ผู้ปกครองไปส่งรถยนต์รถจักรยานยนต์อะไรเงี้ยตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ 6.5 ภาระงานความรับผิดชอบของนักเรียนที่มีต่อครอบครัวก็ตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ 6.6 กิจกรรมยามว่างงานอดิเรกตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ 6.7 พฤติกรรมการใช้สารเสพติดตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ 6.8 พฤติกรรมการใช้ความรุนแรงตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ 6.9 พฤติกรรมทางเพศนะคะตอบได้มากกว่า1ข้อ 6.10 ติดเกมตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ 6.11 การเข้าถึงสื่อคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตที่อยู่ จากที่อยู่อาศัย 6.12 การใช้เครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ ข้อที่ 7 คือข้อห่วงใยของผู้ปกครองที่มีต่อนักเรียนนะคะ อย่างเช่นผู้ปกครองเป็นห่วงเรื่องการเรียน อยากให้คุณครูช่วย อะไรช่วยดูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ นักเรียนเรียนช้ากว่าเพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะอยากให้คุณครูช่วยเหลือด้านใดก็สามารถเขียนรายละเอียดตรงนี้แล้วถ้าคุณครูสงสัยอย่างไรคุณครูจะสอบถามเพิ่มเติมว่าต้องการช่วยเหลือในแนวทางไหน นะคะข้อ 8 สิ่งที่ผู้ปกครองต้องการให้โรงเรียนช่วยเหลือนะคะมันก็จะมีด้านการเรียนด้านพฤติกรรมด้านเศรษฐกิจเช่นการขอรับทุนและอื่นๆนะคะสามารถติ๊กตรงนี้ได้นะคะ การ ขอรับทุนแล้วก็ต้องมันมีทุนหลายด้านนะคะ1คือทุนยากจน2ทุนประพฤติดี3ทุนสร้างชื่อเสียง4ทุนเรียนเก่งแล้วแต่ว่าคนที่ให้ทุนเขาระบุว่าอย่างไรเราก็จะให้จัดนำนักเรียนที่ มีความประพฤติที่ดีมี อะไรตามวัตถุประสงค์ของผู้ให้นะคะเราก็จะนำเสนอนะคะข้อที่9คือความช่วยเหลือที่ครอบครัวเคยได้รับจากหน่วยงานหรือต้องการได้รับความช่วยเหลือนะคะ อันนี้แล้วผู้ให้ข้อมูลเป็นใครก็พิมพ์นะคะอย่างเช่นคุณแม่ชื่อนาง มาริวันอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่เขียนว่าคุณแม่นะคะต้องเขียนว่านางมาริวันเกี่ยวข้องกับนักเรียนเป็นอะไรเป็นคุณแม่นะคะนาง อาริตาเป็นเกี่ยวข้องเป็นใครเป็นน้าอะไรเงี้ยเป็นผู้ให้ ข้อมูลนะคะซึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยคุณครูแดงจะเป็นคนถ้าสมมุติว่า คุณครูอาริตาเนี่ยเป็นคนไปเยี่ยมก็จะเป็นคุณครูอาริตาตรงเนี้ยไม่ต้องพิมพ์นะคะเดี๋ยวคุณครูไปเยี่ยมกับคุณครูบันทึกนะคะตำแหน่งเนี่ยในหน้าที่ถ้าเป็นครูคิวนะคะคุณครูธนวัฒน์ไปคุณก็จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะส่วนพิกัดลองติจูดนะคะ ผู้ปกครองรบกวนนิดนึงค่ะเมื่อถึงตรงนี้นะคะผู้ปกครองกดบันทึกนะคะถ้าผู้ปกครองอยู่ที่บ้านกดบันทึกเลยนะคะเพราะว่า มันจะเป็นอัตโนมัติเลยนะคะระบุละติจูดลองติจูดตรงนี้ค่ะถ้าอยู่ที่บ้านกดบันทึกไปเลยมันก็จะบันทึกอัตโนมัติคุณแดงก็ สมมติว่าอันนี้คุณแดงไม่กดนะเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเกษมศักดิ์นะคะคุณครูไปถึงบ้านเกษมศักดิ์ คุณครูถึงจะกดแต่ถ้าผู้ปกครองต้อง อยากให้ผู้ปกครองกดตรงนี้เพราะว่าคุณครูจะดูแผนที่จากตรงนี้ที่ผู้ปกครองกดนะคะอย่ากดผิดที่นะคะไม่ใช่แบบว่าไปเที่ยวดูหนังแล้วไปกดตรงนั้นคุณครูไปที่โรงหนังเนี่ยมันไม่เจอกันนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่ผู้ปกครอง กรุณาดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะเพราะว่าตรงส่วนของการเยี่ยมบ้านเนี่ย นอกจากเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเองแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คุณครูนะคะได้รู้จักกับนักเรียนเพิ่มขึ้นได้ทำความเข้าใจกับสภาพต่างๆนะคะสำหรับนี่ที่นักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือคุณครูก็จะได้ช่วยเหลือได้ถูกส่วนนักเรียนที่มีความพร้อมอยู่แล้วคุณครูก็สามารถจะ นำไปพัฒนา นักเรียนให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ